พี่เนี่ยเคยมีคนจีนขอให้ช่วยเป็นล่ามพาไปเช่าพระมาแล้วใช้คำว่าเป็นสินค้าได้ไหมตัวหนึ่งที่มีโอกาสมากๆเลยในประเทศจีน
วิทย์ครับ
ครับ
คนจีนเล่นพระเครื่องเหมือนคนไทยไหมครับ
พระเครื่องที่คนไทยเรียกคนจีนเรียกว่าโฝไผโฝแปลว่าพุทธะไผแปลว่าเป็นแผ่นเป็นก้อนก็คือพระเครื่องนั่นแหละคนจีนเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีความเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของศาสนามีอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันให้ความนิยมพระเครื่องมากๆเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยก็สนใจไอ้เรื่องพวกนี้ซึ่งพระเครื่องในแบบที่คนจีนสนใจเนี่ยน่าจะมีอยู่2แบบคือพระเครื่องที่เป็นแบบของโบราณอันนี้เหมือนคนไทยนะมีคนแบบไปบอกว่าไอ้ตัวนี้องค์นี้ราคา10 ล้าน20 ล้าน50 ล้านเห็นก็บอกว่ามีการซื้อขายกันเป็นร้อยล้านบาทคนจีนบางคนที่แบบรวยมากๆอ่ะคือของพวกนี้มันมีคุณค่าทางใจแล้วมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องคือราคาแค่ไหนถ้าเขาเห็นว่าเขาพอใจอ่ะเขาก็สามารถเช่ามาบูชาได้หรือพูดง่ายๆเขาซื้อมาพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นพระที่เป็นพระแบบโบราณอะไรเงี้ยเขาศึกษาแบบลงลึกอ่ะคนจีนบางส่วนเนี่ยเวลาสนใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องบอกว่าคือจริงจังไม่แพ้คนไทยเรื่องพระเครื่องก็เหมือนกันแต่นี่มีเรื่องอีกอันนึงที่เป็นข่าวในเมืองไทยมาพอสมควรแล้วก็ที่เมืองจีนก็คือพระเครื่องที่เป็นลักษณะของพระที่สร้างใหม่อันนี้มีข่าวในเชิงลบว่ามีบางส่วนที่เขาเห็นว่าเวลาคนจีนเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงก่อนๆที่มากันเยอะเนี่ยก็มักจะถามหาว่ามีพระเครื่องไหมมันก็กลายเป็นช่องทางธุรกิจให้กับคนบางส่วนที่ถึงขนาดไปดิวกับวัดไปดิวกับหลวงพ่อนะแบบว่าการันตีเลยว่าจะต้องให้เงินกับทางวัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีข่าวมาที่เมืองจีนอันนี้ก็คือไปร่วมสร้างพระชุดใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปเปิดให้เช่าบูชาหรือว่าไปเปิดจำหน่ายอันนี้ราคามันก็จะถูกกว่าที่เป็นพระเครื่องที่เป็นรุ่นเก่าๆที่ว่าพิมพ์นิยมของโบราณต้องมาส่องกันคือคนจีนกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งคืออาจจะไม่ได้รู้ลึกแต่ว่าขอเกาะกระแสหน่อยเห็นนี่คุยกันเรื่องโฝไผพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมาเมืองไทยก็อยากได้ติดไม้ติดมือหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้มีส่งไปถึงเมืองจีนแล้วก็มีคืออาจจะไม่ได้คำนึงว่าเป็นพระแบบเก่าแก่อะไรยังไงก็ตามแต่ขอให้ภาพลักษณ์เนี่ยเป็นวัตถุมงคลอะไรก็ตามแต่ที่มาจากประเทศไทยเนี่ยก็เป็นใช้ได้พระเครื่องในตลาดประเทศจีนเนี่ยถ้าตราบใดที่รัฐบาลจีนยังมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาต่อการปกครองของเขาเนี่ยนะเรื่องความเชื่อเนี่ยยิ่งคนมีเงินจะยิ่งเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติยิ่งเชื่อเรื่องของพุทธคุณอะไรต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆพระเครื่องเนี่ยกับตลาดประเทศจีนเนี่ยโดยมุมมองส่วนตัว เพราะว่าพี่เนี่ยเคยมีคนจีนขอให้ช่วยเป็นล่ามพาไปเช่าพระมาแล้ว ก็เห็นถึงความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ความกล้าเปย์ของเขาเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าถือว่าเป็นวัตถุหรือใช้คำว่าเป็นสินค้าได้ไหมตัวหนึ่งที่มีโอกาสมากๆเลยในประเทศจีนในวงเล็บคือตราบใดที่รัฐบาลยังไม่ห้ามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวพี่เองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่รู้ลึกเรื่องนี้พูดง่ายๆคือไม่ใช่เซียนพระเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นเซียนพระแล้วดูอยู่หรือว่ามีประสบการณ์คุยกับคนจีนในเรื่องพวกนี้เนี่ยยังไงขอความรู้นิดนึงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย